ปรากฏว่า เมื่อผมไปเป็นผู้ กำกับ การตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อปี 2528 จตุคามรามเทพมา เจ้าแม่นางพญามาที่ผมเขียนอธิบายฟังเขาบอกเขารอผมมาเป็นพันปีแล้ว พูดอย่างนี้เหมือนกับ คุยโม้โอ้อวด แล้วจะต้องมารอคนอย่างผมทำไมผมก็บอกแต่ผมจะเป็นแค่ไอ้ผู้กำกับพันตำรวจเอกธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้ยิ่งใหญ่ โตเหมือนกับคน ที่มีอำนาจวาสนาในบ้านเมืองและไม่ได้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีก็บอกมึงคนเดียว ที่จะ ล้างอาถรรพ์คำสาป ประเทศเรานี่ถูกสาปครับ เพราะเรา ถ้าท่านดูแผนที่นะครับ เราตั้งอยู่กลางอินโดจีน ประเทศที่อยู่กลางไข่แดงเป็นไข่แดงนะครับ ข้าศึกมันรุมล้อมรอบด้าน ไม่มีทางครับที่อยู่รอดได้ มันจะต้องรุมเข้ามาทำลายเราจนกระทั่งสูญชาติไปในที่สุด ทำไมเราถึงรักษาเผ่าพันธุ์มาได้ จนถึงขนาดนี้ เราไม่ใช่คนไทยนะครับ ท่านอย่าเข้าใจว่าคนไทยไอ้คำว่าไทยไอ้รัฐบาลมันเขียนขึ้นมา สมัยจอมพลป.มันบอกเราเป็นคนไทยก็เป็นไทยแต่ไม่ใช่ ประเทศของเราเนี่ย เมื่อเราติดต่อกับจีนนะครับเป็นประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุด ติดต่อกับอินเดียอินเดียเรียกเราว่าสุวรรณภูมิ จีนเรียกว่ากิมหลิน กิมแปลว่าทองหลินแปลว่าแผ่นดินแผ่นดินทองคือสุวรรณภูมิ ประชาคนในสุวรรณภูมิ มันมีสองเผ่าพันธุ์ใหญ่ๆที่ร่วมกันสร้างสุวรรณภูมิให้เป็นอาณาจักรขึ้นมาก็คือสยามพวกหนึ่ง กับละโวพวกหนึ่ง ไม่ใช่คนไทยนะครับ แล้วก็สร้างมาตั้งเกือบ 3,000 ปีแล้วสมัยจินซีฮ่องเต้นู่น มันมาบ้าบอกว่าคนไทยเราไม่ใช่ก็ต้องมาปรับความเข้าใจกันหมด ที่ผมสร้าง รูปองค์จตุคามรามเทพ นี่ปฐมกษัตริย์สุวรรณภูมิของเราที่นี่ สยามละโวจีนเรียกว่าเสียมหลอกกท่านเป็นเชื้อสายจีนท่านจะเข้าใจจีนเรียกเราว่าเสียมหลอกกเสียมอย่างหนึ่งหลอฮกกแปลว่าเสียมแปลว่าสยาม หลอฮกกแปลว่าละโว เนี่ยทำไมสำนักพระราชวัง ถึงต้องออกมาเอาไม้จันทร์ที่นี่ เนี่ยป่าที่บุรีเอาจากนี่ ไม้จันทร์เลยครับไม้จันทร์หอมเนี่ยนะ ไม้จันทร์หอมนี่แหละครับ จีนเรียกว่าหลอหู แปลว่าละโวนี่เป็นแผ่นดินละโว สยามปากใต้บ้านผมก็เรียกสยาม มันเป็นต่อแดนกัน จตุคามรามเทพมาสร้างตัวนี้ต่อแดนกันระหว่างสองประเทศ ไม่ใช่ผมมาเรียกทำส่งเดชเป็นเรื่องที่จตุคามรามเทพก็ไม่ทำ เพราะท่านต้องเข้าใจหลักการอันนี้ก่อน เมื่อเข้าใจหลักการอันนี้แล้วเนี่ย เราไม่ใช่ศาสนานะครับ ท่านนับถือศาสนาพุทธหรือศาสนาอะไรก็แล้วแต่ ผมก็นับถือศาสนาพุทธ แต่ศาสนาเป็นเรื่องที่ พระพุทธเจ้าสอนให้เรา หาวิธี ดับทุกข์ และก็ปลดเปลื้องให้พ้นทุกข์ ไม่ได้สอนให้เรามาทำมาหากิน ไม่ได้สอนให้มาเรา มาเป็นทหารเป็นตำรวจเป็น ข้าราชการ เขาสอนเรื่องวิธีการดับทุกข์ และทำให้พ้นทุกข์ เพราะหลักธรรมคำสอน ไอ้ที่เราเรียกว่าพระธรรม ไม่ใช่ความรู้ แต่เป็นหลักการในการประพฤติปฏิบัติทำยังไง ที่ไม่ให้มันเกิดความเดือดร้อน ที่เดือดร้อนอยู่แล้วทำยังไงจะแก้ไขให้มันผ่อนคลายลงไปไม่ใช่ความรู้ แต่ที่ผมพูด นำมาใช้ในขอได้ไหว้รับ ให้ท่านทั้งหลายเป็นความรู้ มันคนละเรื่องนะครับ ทีนี้ท่าน ปรากฏว่าท่านทั้งหลายเนี่ยถูกพระหลอก มนุษย์ที่หลอกเก่งที่สุดในโลกคือพระ ผมพูดอย่างนี้ท่านต้องทำใจข่มใจนะครับเราพูดเรื่องจริงมาพูดเรื่องเท็จไปยกยอปอปั้นไม่ได้ ท่านเห็นป้ายริมถนนไหมงานวัดทั้งนั้น คือท่านต้องการหาเงิน มาสร้างวัด เพราะในปัจจุบันนี้ไม่มีใครที่ปล่อยให้วัดอยู่อย่างอนาถา ก็ต้องหาเงินมาเอง ที่จะมา ช่วยวัดอยู่รอดไอ้ที่อยู่ไม่รอดก็เป็นวัดร้างไป ก็เป็นนักธุรกิจ เมื่อเป็นนักธุรกิจ ทำการค้าโดยการขายบุญก็เอาบุญมาหลอก ว่าถ้าไม่ทำบุญแล้วไปทำบาปจะตกนรกอย่างนี้ไม่จริงหรอกครับนรกนรกมันไม่มีหรอก เนี่ยก็มาหลอก ก็ตั้งตัวมาเป็นผู้วิเศษ เห็นไหมครับ ตั้งมาจากทางกรุงเทพเห็นไหมครับมา หลวงพ่อทวด หลวงพ่อโตหลวงเต็มไปหมด ทางใต้มาเหมือนกันนะ เนี่ยพวกนี้พระพวกนี้ดังทำกันขึ้นมาหลวงพ่อทวด เขาทำไว้ที่โคกโพ วัดช้างให้ และมาอยู่เนี่ยวัดห้วยมงคลเลย มันเอามาหากินที่นี่ เนี่ยแล้วก็ทำรวยจริงๆคนก็ไม่รู้ไปทำบุญให้มันรวยเลย มันเป็นเสียหมด นี่ก็ทำหลวงพ่อโตแข่งกันทุกแห่ง เนี่ยครับ มันหลอกแม้กระทั่งว่า หลวงพ่อทวดที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์เมตตามหานิยมสูงจนกระทั่งช้าง ยกที่ดินให้สร้างวัด ถึงเรียกว่าวัดช้างให้ พอเราไปเปิดพจนานุกรม ทางพุทธศาสตร์ ปรากฏว่า ไอ้คำว่าช้างให้แปลว่าเป็นต้นพืชต้นไม้ชนิดหนึ่ง เนี่ยเหมือนกับต้นนี้ ต้นสำโรงต้น ประดู่ต้นอะไรเนี่ยเขาเรียกต้นช้างให้ ก็คือไปสร้างวัดในดงช้างให้ไม่ใช่ช้างมายกที่ให้เลย มันโกหกขนาดนี้ ก็เพื่ออะไรเพื่อคนนับถือ แล้วก็จะได้เงินนี่ครับผมถึงจะต้องมาตัดวงจรอันนี้ ว่าศาสนาไม่มีความรู้ มีแต่หลักธรรมคำสอน ไอ้ที่เรามาพูด เป็นเรื่องของความรู้นี่มี พระพวกเรามาจากนครศรีธรรมราชนี่เป็นด็อกเตอร์มีความรู้ เนี่ยอย่างผม ถ้าผมไม่มีความรู้ แล้วเขาจะให้ผมเป็นตำรวจ แล้วผมจะเป็นนายพลขึ้นมาได้ยังไง อย่างท่านทั้งหลายเนี่ยถ้าท่านบางคนเป็นพ่อค้า ถ้าท่านไม่มีความรู้เรื่องค้าขาย ตั้งร้านได้เลย หากินได้แล้วก็เจ๊ง เป็นเรื่องความรู้ในการทำมาคนละเรื่อง เรามาพูดกันเรื่องนี้แต่พระมันพูดเอาเรื่องเราไปพูดเรื่องของเขา อ้างว่านั่งสมาธิแล้วก็ หลุดพ้นมีญาณล่วงรู้เห็น มันโกหกทั้งนั้น ถ้าพระที่เขาจะ นั่งสมาธิหลุดพ้น เขาไม่มาทำมาไม่มาหลอกอย่างนี้นะครับ เพราะพระพุทธเจ้าเขาบอก การทำอย่างที่ผมทำนี่ ขอได้ไว้รับก็ถือพึ่งได้ ถ้าเป็นพระทำนะครับ พระมาทำอย่างผมนี่ ผิดพระวินัยธรรม ในข้อที่ว่าอวดอุตริมนุสธรรม อวดวิเศษ ในสิ่งที่ตัวเองไม่มีความรู้แต่ไปหลอกเขาว่ามีความรู้ เพราะพระพุทธเจ้ารู้ว่าพระธรรมคำสอนของท่านไม่สามารถทำให้เกิดวิเศษขึ้นมาได้ แล้วมันมาบอกวิเศษโกหกเขาสิ ก็อวดอุตริมนุสธรรม มันก็กลายเป็นพระปาราชิก คำว่าปาราชิกนะครับ ก็คือต้องโทษประหารชีวิตทางพระ แปลเป็นภาษาไทย คือถูกประหารชีวิต เป็นพระต่อไปไม่ต้องจับสึกออกไป ถ้าเป็นสมัยโบราณเขาจับไปฆ่าทิ้ง สมัยโบราณเขาควบคุมครับเพราะทำไมถึงเรียกหลวงพ่อหลวงพี่หลวงลุง เป็นคนของหลวง เมื่อบวชเป็นพระต้องเป็นคนของหลวงมาโกหกไม่ โกหกหลอกลวงก็จับไปฆ่านะ เนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่มีใครทำอะไรนะ มันหากินด้วยกัน เนี่ยเห็นไหม ไอ้วัดปากน้ำ สร้างศาลาเก็บรถเบนซ์ นี่ร่ำรวยกันมหาศาลเลย หากินด้วยกันครับ เราจึงต้องมาฟอกใจกันที่นี่ก่อน ถ้าเชื่อเรื่องศาสนาอย่ามาที่นี่ ไปที่อื่น มาขอได้ไหว้รับไม่ได้หรอกครับ เพราะถ้าเจ้าแม่นางพญาจตุคามรามเทพศักดิ์สิทธิ์จริงเขารู้ใจไม่ต้องไปมาโกหกมาทำอะไรเพียงแต่ท่านนึกปั๊บเขารู้แล้ว ท่านนึกดูหมิ่นดูแคลนว่าที่ผมพูดไม่จริง เขารู้แล้ว เนี่ยท่านไม่เห็นเนี่ยคงยืนอยู่ข้างหลังผมเนี่ย ก็ฟังผมพูดอยู่ เนี่ยถ้าท่านนึกว่า ไอ้นี่มันพูดอะไรได้ดูหมิ่นดูแคลนพระไม่นับถือศาสนาอะไรอย่ามาที่นี่ ไปหาหลวงพ่อที่ท่านนับถือและให้เขาช่วย มาที่นี่ไม่ได้ผลหรอกครับ ท่านเดินทางมาไกลท่านเสียเวลา ท่านมีความตั้งใจมีความมุ่งหมาย ที่มาที่นี่แล้วมาถึงกลายเป็นว่าไม่ได้อะไรกลับไปขาดทุน เสียเวลาเปล่า อย่ามาได้ดีกว่าผมต้องพูดความจริงตรงนี้ ต้องพูดทุกครั้ง เนี่ยครับซึ่งต้องมาฟอกใจกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเมื่อผมทำพิธีเชิญเจ้าแม่นางพญามานะครับก็ ท่านก็จะต้องเข้าไปขอ เขารู้นะครับว่าท่านคิดอะไร เรามาขอเรื่องอะไร ทำไมไม่ไปที่อื่น ก็เพราะผมเห็นว่าท่านทั้งหลาย ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้มีความทุกข์มีปัญหาทั้งนั้นนะครับไม่มีใครที่ไม่มีปัญหาต่อให้เป็นมหาเศรษฐีเป็นพระราชามีปัญหาทั้งนั้นทุกคน แต่ปัญหาอย่างนี้มันจะแก้ด้วยอย่างไรบางทีแก้ด้วย ถ้าโรคภัยไข้เจ็บมันก็ไปหาหมอหมอก็รักษาได้ ถ้ารถยนต์ท่านเสียไปที่อู่ ช่างก็แก้ให้ซ่อมให้ได้โทรศัพท์เสียแล้วก็ทำให้ได้หมด บางปัญหาทำไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องเขาเรียกไอ้ดวงชะตาเป็นโรคเวรโรคกรรม เนี่ยเป็น สิ่งที่ไม่มีที่ไหนจะทำได้ ก็มากันที่นี่ ทำไมดวงชะตาครับคนเรา ต้องอธิบายท่านฟังก่อนว่า คนเราในร่างกายในส่วนหนึ่ง ร่างกายส่วนหนึ่งนะครับตัวเราในส่วนหนึ่งประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ อากาศ ห้าอย่างห้าธาตุ วันเวลาที่ แนะนำให้จุดธูป บูชาพระหรือบูชาจตุคามให้จุดธูปห้าดอก ก็คือบูชาธาตุของท่านเองนะ ในตัวท่านนะ ที่ประกอบคือเป็นรูปร่างนี้ประกอบด้วยห้าอย่างนะดินน้ำลมไฟอากาศ อากาศคืออวกาศนะครับ ไอ้ลมกับอากาศมันเหมือนกันแต่ความจริงมันเป็นอวกาศ อวกาศเป็นตัวดึงดูดให้ดินน้ำลมไฟมารวมกัน ก็เรียกปรุงแต่ง แปลงสภาพให้เกิดเป็นสรรพสิ่งขึ้นมาในโลกพูดเป็นภาษาโวหาร ทีเดียวจบเลย ปรุงแต่งให้เป็นอันนี้ มันยังมีอีกธาตุนะครับ ในสิ่งมีชีวิตสามอย่างคือมนุษย์สัตว์พืช มีหกธาตุ ถ้าเป็น ไอ้โต๊ะเก้าอี้ สิ่งของวัตถุมีห้าธาตุ คนมีหกธาตุคือวิญญาณธาตุครับ อันนี้ไม่มีใครรู้ จับต้องไม่ได้มองไม่เห็นไม่มีว่ามันเป็นอะไร เราเรียกว่าจิตใจ จิตใจกับหัวใจต่างกันครับหัวใจมีตรงนี้ ไม่ใช่จิตใจนะแต่หัวใจตรงนี้ หัวใจเนี่ยเป็นปั๊มเลือด ปอดเป็นปั๊มลมใช่ไหม มีอะไรต่างๆเนี่ยคนละอย่างจิตใจกับหัวใจไม่ใช่อันเดียวกัน ไม่มีใครรู้ว่าจิตใจอยู่ตรงไหน แต่มันบงการในร่างกายเนี่ย ต้องทำตามมันทุกอย่าง เนี่ยก็เกิดเป็นปัญหา ไอ้วิชาทางผมเนี่ยเรารู้ ว่าไอ้ที่มันเกิดขึ้นมามันจาก การโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้า เนี่ยเป็นหลัก ที่ถ้าพระอาทิตย์มันไม่ขึ้นนะ เราอยู่ไม่ได้นะในโลกตายกันหมดนะครับ เนี่ย มีพระอาทิตย์เนี่ย คนโบราณเพิ่งสอนให้ไหว้พระอาทิตย์ เพราะมันมีชีวิต มันมี เป็นสิ่งจำเป็นที่สุดของสิ่งมีชีวิตไม่มีอันนี้ตาย ไม่มีดวงจันทร์ขึ้นกลางคืนน้ำไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้น เลือดในร่างกายมันไม่หมุนเวียนตาย อาทิตย์พระจันทร์ก็ต้อง อาทิตย์เป็นพ่อจันทร์เป็นแม่ เนี่ยโลกของเราเนี่ยเป็นลูก เรียกว่าพระราหู ผมก็เขียนเป็นลูก ไอ้ ศิลปกรรมเป็นราหูอมจันทร์ มันไม่ได้อมจันทร์อย่างเดียวนะครับมันอมพระอาทิตย์ด้วย หมายความว่าถ้าโลกเราไม่ได้รับแสงอาทิตย์แสงจันทร์ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในโลกเหมือนกับดาวพระเคราะห์อื่น แต่เราได้รับสิ่งเหล่านี้แหละ มันถึงเกิดมาเป็นสรรพสิ่งขึ้นมาในโลกเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว มันไม่ได้มีแต่สามดวงนี้นะครับ มันมีดาวอังคารดาว พุธพฤหัสดาวพระศุกร์ ดาวพระเสาร์เวียนลุย มันถึงบันดาลให้เป็นไป เนี่ยครับมันถึง ต้องใช้วิชานี้ เนี่ยวิชานี้ครับวิชาโหราเซียววิชาโหราศาสตร์ เขาจะดูถูกกันว่าไปเชื่อถือในสิ่งงมงายไร้เหตุผล แต่ในสำหรับของผมเนี่ยถือว่า เป็นวิชาเดียวในโลก ที่สามารถบอก อดีตปัจจุบันและอนาคต ได้ดีกว่าวิชาทั้งหลายไม่มีอะไรจะเท่าอันนี้ นี่หนังสือที่ผมถือ เขาเรียก100 ปีปฏิทิน100 ปี มันมีปฏิทินหมื่นปีนะครับ หมื่นปี ไปข้างถอยไปข้างหลัง ได้เป็นหมื่นปี ไปข้างหน้าได้เป็นหมื่นปีนี่เขาคำนวณได้หมดนะครับ เนี่ยเป็นตารางละเอียดยิบ เนี่ยวันไหนดวงดาวโคจรไปถึงราศีไหนองศาเท่าไหร่บอกได้หมดครับ ไม่มีอันนี้ นักโหราศาสตร์ก็กลายเป็นหมอดู คู่กับหมอเดาคือเดานั่น ว่าอย่างโน้นอย่างนี้โกหกก็ไปตามเรื่องหากินไปวันๆเนี่ย ต้องมีวิชาเนี่ยหลักของความรู้ ผมต้องมาอธิบายครับ และเป็นวิชาที่เรียนได้ยากที่สุด เขาบอกว่า คนที่มีความฉลาดเรียนหมอเรียน วิศวะอะไรต่ออะไรได้ สอบได้ที่หนึ่งของประเทศไทย เรียนเก่งที่สุดแต่ถ้าไม่มีบุญวาสนาที่จะเป็นนักโหราศาสตร์เรียนไม่ได้ครับมันไม่จำ มันคนที่จะเป็นนักโหราศาสตร์รู้อะไรได้ ต้องเป็นคนที่เกิดมาสำหรับรู้วิชานี้ เหมือนกับท่านที่จะเป็นนักวาดเขียน นักวาดรูป วาดเป็นทุกคน แต่ที่จะวาดรูปเป็นศิลปินแห่งชาติที่เป็นระดับโลกไม่ได้ทุกคน มีเพียงหนึ่งหรือสองคนหรือบางที100 ปีมีคนหนึ่ง ท่านอยากเป็นนักร้อง ร้องเป็นทุกคนร้องเพลงแต่ร้องให้เพราะ อย่างสุเทพอย่างชรินอย่างไอ้พวกฝรั่งไม่มีทาง เขาเกิดมาโดยเฉพาะ นี่มันเป็นประกาศสิทธิ์ของสวรรค์ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อันนี้ครับ พอเรารู้อันนี้ เราก็นำมาสู่การช่วยเหลือ เกื้อกูล บางคนเกิดปัญหาชีวิตแก้ไม่ได้ไม่รู้ทำไงเราก็ขอวันเดือนปีเกิดมาดู เวลาเกิดอะไรต่างๆมาดู อ๋อมันเป็นอย่างนั้น ก็จะช่วยได้ นี่คือการนำวิชา ความรู้มาช่วย ถึงบอกให้ท่านรู้ก่อน ทีนี้อย่างนี้นะครับ พระพุทธเจ้าห้ามไม่ให้พระเรียน พระไหนเป็นหมอดูเป็นนักโหราศาสตร์จะทายอย่างโน้นอย่างนี้พูดง่ายๆวัดท่าไม้หรือวัดไหนต่อไหนปาราชิกครับ ขณะนี้พวกเราไหว้พระปาราชิก กันทั้งนั้นมีกี่องค์ที่ไม่ปาราชิก เนี่ยพระพยอมองค์หนึ่ง เนี่ยพระมหาประยุทธ์องค์หนึ่ง เนี่ยแล้วอาจจะมีอีกแต่ผมไม่รู้จักชื่อ แต่ที่เราเห็นเด่นๆอยู่เนี่ยพระพยอมองค์หนึ่ง นี่ให้ท่านไปสร้างพระปลุกเสกพระไม่เอาเด็ดขาด ท่านรู้ว่าโกหกและหลอกลวงเป็นปาราชิก ไปบอกให้มหาประยุทธ์ เนี่ยมาทำอย่าง ไอ้หลวงพ่ออะไรวัดไรพิษเนี่ย ไอ้ที่ปลุกเสกพระไอ้หัวหมาอะไรเนี่ย
คุณธงชัยเหรอ
หมาธงชัยเนี่ยก็ไม่ทำหรอกครับ ไอ้นั่นปาราชิก เนี่ยผมจะพูดให้ฟัง และหลวงพ่อไหนก็ตามที่อวดอุตริมันทำอย่างนี้ เป็นปาราชิก พระพุทธเจ้าห้ามแม้กระทั่งว่า ประพรมน้ำพุทธมนต์ พระนี่พรมน้ำมนต์นี่ก็ปาราชิกนะครับ เพราะไปอวดวิเศษว่าน้ำนี่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ศักดิ์สิทธิ์จริงไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงไม่มีใครรู้ไปหลอกเขา ทำไม่ได้นะครับแต่ผมทำได้ ผมทำของผมได้เพราะผมมีวิธีของผมเนี่ยและผมไม่ได้เป็นพระ เนี่ยครับมันต่างกันนะซึ่งอธิบายท่านฟังให้เข้าใจ ท่านไปวัดไหนนะครับผมน้ำมนต์อย่าไปเอานะครับ มันพระจันไร อย่าไปรับ ทำไม่ได้ครับพระมีหน้าที่สั่งสอน ว่าทำยังไง ไอ้ฆราวาสทำ อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย จะปฏิบัติกันยังไง ศาสนาพุทธมีหลักการที่ดีเด่นอย่างมาก เนี่ยอิทธิปัตตาจยตาอะไรต่างๆเนี่ยมาสอนคนนะครับ ถ้าเอามาสอน รับรองได้ถ้าท่านเป็นนักธุรกิจ นักการค้านักอุตสาหกรรมไม่มีใครเจ๊ง จะสอนละเอียดยิบถึงกระบวนการบริหารจัดการตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าทำตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำไว้ ในการลงทุน ไม่มีเจ๊งแต่พระมันไม่รู้ ไอ้อย่างนี้หากินไม่ได้ไปสอนใครก็ไม่ฟังมันทำปลุกเสกดีกว่า เอาง่ายดี เนี่ยผมน้ำมนต์ทำอวนวิเศษทำตะกุกทำของพวกนี้ หลอกก็ได้ง่ายดีไปสักเสกยันต่างๆเนี่ย อันนี้ครับซึ่งต้องมาบอกกันก่อน ถ้าไม่พูดอันนี้ให้เข้าใจ ท่านยังหลงเชื่ออยู่ก็เข้าไปทำพิธีมันสูญเปล่าก็เป็นอากาศธาตุเขาไม่ช่วยหรอก อันนี้ครับซึ่งต้องบอกให้เข้าใจก่อน แล้วถ้าท่านมาที่นี่ท่านจะเห็นว่าเนี่ย พระใหญ่ พระใหญ่ภาษาเขมรเนี่ยพระธม ธมแปลว่าใหญ่ นครธมนครวัดนครธมนครธมแปลว่านครใหญ่เมืองใหญ่ นี่พระใหญ่ไม่มีใครทำได้ เราเขียนป้ายติดไว้ ใหญ่ที่สุดในโลก ท่านเห็นแล้วใหญ่ที่สุดในโลกจริงไหม เนี่ยเห็นแล้วฮะเราทำได้ แล้วก็ สวยที่สุดในโลกอย่าง เดี๋ยวพอองค์พระอะไรอะไรเสร็จแล้วครับ ช่างก็จะมาตกแต่งตามแบบที่ผมบอกไว้จะสวยที่สุดในโลกจะเป็นต้นแบบของศิลปกรรม ศรีวิชัยที่สวยงามที่สุดที่ไหนก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ ไอ้ส่วนศักดิ์สิทธิ์ในโลกต้องอยู่ที่ตัวท่านเอง ว่า ศักดิ์สิทธิ์จริงจริงหรือไม่ยังไง แต่ที่เพื่อนผมมา เพื่อนผมคนมาเพื่อนผมเรียน ธรรมศาสตร์รุ่นเดียวกัน ตั้งแต่ปี02นะครับ เรียนคณะนิติศาสตร์มาด้วยกันแล้วก็มาที่นี่ ก็มาบ่อยก็พา พรรคพวกก็ที่ถูกของ มาให้ช่วยจนหายปกติแล้ว วันก่อนได้ข่าวว่าเขาเกิดไปถูกไอ้น้ำมันนะครับลวก เศรษฐี อยู่ไม่เป็นสุข ไปทอดอะไรรู้น้ำมันลวกขา เข้าโรงพยาบาลเจ็บปวดทรมานมาก ไม่รู้จะทำไงยากินก็ไม่หาย เขาก็นึกตั้งจิตอธิษฐานครับ ขอให้จตุคามรามเทพเจ้าแม่นางพญาช่วยเขา ให้หายเจ็บปวดสักทีเถอะ เขาบอกว่าเหมือนกับ มองเห็นเหมือนกับอะไรมาลูบที่ขาเขาที่ถูกน้ำร้อนลูบ เขานึกเห็นนะ ปรากฏหายปวดครับ เป็นแผลจริงเลยไม่มีเจ็บไม่มีปวด เป็นเรื่องมหัศจรรย์เนี่ยเขามาก็มาอธิบายผมฟัง ว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เขาเห็นจริงมาหลายครั้งแล้ว อันนี้เป็นประสบการณ์เล่าให้ฟังนะครับเพราะท่านที่มาที่นี่นะครับเมื่อมาแล้วเนี่ย บางท่านเป็น ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย มันรักษาไม่หายใครก็ไม่หายหมอก็ต้องตาย ผมก็ไม่รู้จะทำไง บางทีผมไปเยี่ยมนะผมเอาพระ เหรียญพังพระการนะ รุ่นสองก็ไปให้ ก็แนะนำว่า ถ้าเกิดเจ็บปวดอะไรขึ้นมาทุกทรมานนะ แล้วก็นึกตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงจตุคามรามเทพให้ช่วย ปรากฏความเจ็บปวดหายไปครับไม่เจ็บปวดแล้วเขาก็ สิ้นลมหายใจไปโดยสงบ นี่เราเป็นประสบการณ์ที่ผมจะให้ทุกครั้ง ช่วยได้อย่างนี้เท่านั้นในบางครั้ง เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลที่เรามีอยู่นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสท่านเช่าไปเถอะ ท่านเช่าไปก็เหมือนกับช่วยทำบุญสร้างเทวาลัยจตุคามรามเทพยังต้องใช้เงินอีกมากมายมหาศาล แล้วก็จะเป็นเครื่องช่วยท่าน เมื่อเกิดติดตัวไปไหนมาไหนนะครับจะช่วยปกป้องคุ้มครอง ผมยืนยันว่าศักดิ์สิทธิ์จริง นี่เจ้าแม่นางพญาจตุคามรามเทพ พูดตลอด มีกูไว้ไม่มีตายโหง รับประกันชีวิต ที่ไหนมีครับบริษัทประกันชีวิตเขารับประกันชีวิตเมื่อท่านตายแล้วมันให้เงิน ไอ้นี่ไม่ตายช่วยไว้ไม่ให้ตาย ประกันชีวิตไม่มีที่ไหนนะครับที่นี่